วันๆ ต้องมาเลี้ยงลิงในคาบแมวเหรอเนี่ยโอ้ย ชีวิต <laughs> เหนื่อยจริงๆมันไม่ใช่ที่กัดโอ้ยมันเจ็บนะเนี่ย โอ้ <laughs> เล็บก็ยังยาวเลยเด้อ ตัดเลยไหม ฮะ โอ้โห ซนชิบหาย <laughs> มาวันแรกนี่อย่างเรียบร้อยเลยโอ้โห หงอย โอ้โห ดูสิอะ วันนี้วันที่4หรือ5ไม่รู้ โอ้โห แน่นอนจริงๆซนยังก็ลิง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูมางับอีกแล้วโอ้ย เอา ชีวิต อยู่ไม่สงบสุขแล้วครับพี่น้อง <laughs> มันทำไมมันดื้อจังเลยอุ้ย <laughs> เฮ้ยเล่นเบาๆสิ เก่งนักใช่ไหม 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 อ่ะ นี่ทำเป็นร้องนี่ทำเป็นร้อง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  แน่จริงก็มาสิฮะ อย่าหนีเด้ เฮ้ยเอาลื่น ซึบเบอร์ยิ่หายเลย โอ้ยเอาตกใจเงาตัวเอง โอ้ย เออมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ได้พักอีกแล้ว โอ้ย ไม่ใช่ไม่โอ้ย เห็นเป็นอาหารมันหรือไงเนี่ย คิดผิดคิดถูกเนี่ย <laughs> คิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย ไปนอนไป ไปนอนได้แล้วเอากินนมซะเอา สนสมวัยเขาแหละเนี่ยวัยเขากำลังซน ก็ มาวันแรกนี่โอ้โห เป็นเด็กกำพร้า ตอนนี้เริ่มจะกำแหงแล้ว <laughs> โอ้ชีวิต ไปนอนได้แล้วไป โอ้โห สุดยอดเลย